ครับวันนี้อำเภอยิ้มเคลื่อนที่ของอำเภอเวียงแหงนะครับ
สงสัยต้องรอรัฐบาลใหม่ ผู้เรื่องรัฐบาลนี่ก็คือ
17
สำหรับพี่น้อง
เดือนมิถุนายนนะครับ
คนไทยเฮาเนาะ
ก็วันนี้มาที่บ้าน
บอกว่าจะเลือกตั้งล่วงหน้าหรือว่าเลือกตั้ง
หมู่ที่ 1 ตำบลแสนไหคือบ้านสันดงดีนะครับ
วัน
ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วง
เลือกตั้งทั่วไปกันนั่นนะ ถ้าล่วงหน้านี่ก็อาทิตย์หน้าเนอะวันอาทิตย์หน้าเสาร์6ใครลงทะเบียนไว้ก็ไป
ประชุมชี้แจงชาวบ้านนะครับ โดยท่านนายอำเภอเวียงแหงท่านนิเวศ
เลือกตั้งล่วงหน้าก็ไปลงตามที่ท่านได้
บูลสวัสดิ์นะครับ
แจ้งความประสงค์กับทางราชการไว้
นี่ครับ
ส่วนวันเลือกตั้งจริงเนาะวันเลือกตั้งก็เขาวันเลือกตั้งทั่วไปทั่วประเทศนี่ก็
มีส่วนราชการ มาร่วมเยอะแยะนะครับ
ขอเขาไปใช้สิทธิ์เวียงแหงเขาอะ
ทาง
เนาะกำนันนะผู้ใหญ่เนาะ
ตำรวจ
ประชาสัมพันธ์เนี่ยใครที่มีสิทธิ์ไปไล่บอกกัน
อ๋อมีชุดตำรวจชุมชนด้วยนะครับ
ไปใช้สิทธิ์เนี่ย
ก็มีการจัด
มันหนักที่สุดอะแค่ 100% หมดนะ
บอร์ดด้วย เกษตร
ส่วนจะเลือกใครผู้สมัครคนไหนพรรคการเมืองอะไรยังก็
ทางโรงพยาบาล ก็มานะครับ
เป็นวิจารณญาณเนาะ คือชาวบ้านคือเลือกพิจารณาคือดีๆเนาะ ที่ผมเคยฝากเอาไว้นะ
อบต.แสนไห
บ้านเมืองเราจะสงบร่มเย็นได้ ชาวบ้านจะมีอยู่ดีมีห้างมีความ
นะครับ นี่ก็เป็นต้นไม้
สำคัญมากๆเลย
ของทางเกษตรนะครับ
ได้เลือกสส บักเก่งเลือกพรรคการเมืองที่
ไม่รู้ว่าต้นอะไรนะครับ
บักเก่งสมมุติอ่ะมันจะมีสองอย่างนะสามอย่างเหรอ
ก็เอามา
อย่างแรก
มอบ
ได้นักการเมืองหรือว่าพรรคเอาพรรคการเมืองก็ได้เนาะ
บริการด้วยนะครับบริการในอำเภอเคลื่อนที่นะครับ
ก็
เดี๋ยวไปสำรวจข้างในดีกว่าครับ
เมืองเพราะว่า ชาวบังเขาอ่ะนะพัฒนาแล้วชาวบ้านได้ประโยชน์อะไรต่างๆชาวบ้านออกไปเลือกดูให้ดีๆนายอำเภอจึงมาบอกว่าอันคุณพรรคไหนดี
นี่ครับนี่ก็เป็น อีกมุมหนึ่งนะครับ ของการ ออกอำเภอเคลื่อนที่นะ
คนไหนเก่งต่างๆเราต้องติดตามชาวบ้านต้องติดตามเอาเอง
ของ บ้านสันดงดีนะครับ อ๋อมีพระด้วยมีพระด้วย
ฟังข่าวให้ดีๆ นะฮะ แล้วก็ถ้าเราเลือกได้
อันนี้ก็
พรรคการเมืองหรือว่านักการเมืองที่บ่เก่งบ่ดีขึ้นมาเนี่ย
เป็นนิทรรศการนะครับ สำรวจด้านในครับอันนี้พี่หมูครับ
ประเทศเราเจริญหรือว่า
พี่หมูเอาอะไรมาต้นอะไร
กล้า
นะ
เอาของต่างประเทศครับเอาของต่างประเทศมา
ก็
กล้าฝรั่งครับ
แจก
ผมจะว่าแม่
ฮะ
กล้าฝรั่งมาแจก
ถามว่า
ฝรั่งอะไร
ได้ นัก
ฝรั่งพันกลมสาลี่
พรรคการเมืองเนี่ยอย่างที่ว่าอย่าง
สาลี่
ประเทศได้กำลังเพิ่มมา
เอ้ามาตกลงมันเป็นฝรั่งหรือสาลี่
ของเขา
กลมสาลี่กลมสาลี่ลูกผสม
คือมีคน
พี่อ้วนพัฒนามชนอะไรมา
ถ้าเลือก
เมล็ดพันธุ์ผักครับผัก
พรรคการเมืองที่
มี
สวนครัว
มาเก่งบริหาร
อะไรมั่ง
เราเอามาส่งเสริมชาวบ้านปลูกแต่วิธีปลูกให้ไปตามเกษตร
ไม่ ตารางอยู่ ประเทศเจริญหรือว่าบ่เจริญ
มีอะไรบ้างผักชี
มีผักชีโรยหน้าครับ
อ๋อแกชอบผักชีโรยหน้านะครับ
มีบวบครับมะนอย
หน่อย
กวางตุ้งดอกครับกวางตุ้งดอก มีฟักทอง
อันนี้นี่สัญชาติเอาอะไรมาสัญชาติเอากล้องมาอย่างเดียว อ้าวนี่มะเขือ
มะเขือเผา
เผาใช่ไหม
อำเภอกัน
แต่ทางตำรวจเอาชุดตำรวจชุมชนมานะครับ
หลวงกัน ชาวบ้านกัน
นี่ทางโรงพยาบาล
ทุกคนมีแค่หนึ่งเสียงไม่มีใครนักกว่านั้น นะ ไม่ใช่ว่าโอ้
ตอนนี้ก็ยัง
คนนี้
อยู่ในช่วงประชุมอยู่นะครับ
ชาวบ้านมี เสียงเดียวเนอะอันก็หลวงกรกฎานะครับนะฮะตอนนี้รายชื่อ
นี่ก็อีกมุมหนึ่งนะครับ
เอามาปิดที่กระดานแล้วนะครับว่า
ของอำเภอเคลื่อนที่
คือไปตรวจดูเนอะบางทีมันอาจจะตกจะหล่น
ของ อำเภอเวียงแหงนะครับเป็นประจำทุกเดือนนะครับ
นะครับชื่อบะหมี่แต่
นี่
ไปรษณีย์นะคนส่งมาถึงบ้านแล้วได้ยังครับ โอ้ บางคนได้แล้วได้แล้วนะหมายถึงว่าถ้าไปรษณีย์เขาตรวจดูที่ไปรษณีย์บอกว่ามีชื่อเขาแล้วก็โอเคผมมีละ แต่ว่าถ้ามันแน่ใจเราไปเปิดดูแหมกำ นะฮะถ้ามันบ่มี ขอไปเพิ่มชื่อได้นะครับถึงวันที่22วันสุดท้ายเลยนะฮะหลังจากนั้นถ้าวันเลือกตั้งไม่มีชื่อนะ
อันนี้เป็นบริการของทางโรงพยาบาลนะครับ นี่วัดความดันอยู่นะครับ นี่วัดความดันก็เดี๋ยวก็มีการแจกยานี่ก็แจกยา นี่ของหน่วยทหารนะครับก็มาแล้วครับวันนี้นะ อ๋อนี่ยัง แจกไม่หมดเลยครับ
วิธีปลูกผักชีนะครับ ต้องบดก่อนนี่ดูวิธีปลูกผักชี
อ้าวจริงเหรอ
วิธีปลูกผักชี
บดแล้วไปแช่น้ำ
อ๋อนี่
บดเสร็จแล้วเอาไปแช่น้ำ
พี่หมูแกถนัดนะครับผักชีโรยหน้าอะไรต่างๆแล้วแกทำได้นะ
เอาครกตำดีมาเอาสากตำ
นะฮะเสียดายครับแกจะต้องยื่น early ไปแล้วนะครับ ถ้าเป็นผู้บังคับบัญชาเห็นวิดีโอตัวนี้ก็อย่าอนุมัตินะครับ
อนุมัติทันที
อย่าอนุมัตินะครับเพราะว่า
ไม่มีใครทำได้อีกแล้ว
มีใครทำได้แล้วโดยเฉพาะผักชีตรงนี้นะครับ
เนี่ยดูที่แตกนี่ บดให้แตกมีเม็ดข้างในเห็นไหม
อ๋อนี่นะครับ
น้ำจะได้ซึมเข้า
เนี่ยป้า
แล้วก็เอาไปแช่น้ำ
แต่ป้าบอกว่าห้ามกระทบกระเทือนห้ามเขย่า
MBO มันจะไม่ค่อยเจริญเติบโต
นะครับ นี่ต้องเอาปากกาสีน้ำเงินเท่านั้นนะครับไอ้ที่
ขอดู การน้ำมันก็ได้นะ
ใช่ไหม
เอ็กซเรย์
ผักบุ้งนี่เม็ดโต๊ด
ไหนพี่ว่าดูดิมัน
เออ
ถ้ามันแตกแล้วมันจะ
อันนี้เป็นฝักมันเฉย
จะแตกตัวจะเป็น
อ๋อ
ไม่ใช่ยังไม่ใช่เมล็ด
สองอัน
เม็ดมันอยู่ข้างใน
เมล็ดอยู่ข้างในอันนี้เป็นแค่ฝักมัน
เม็ดหนึ่งมันแตกออกไปสองซีกใช่ไหม
สองซีกครับ
แสดงออกสองต้น อันนี้ก็วิธีปลูกผักชีนะครับไอคนนี้นะครับเอาเมล็ดพันธุ์ผักไปตั้งแต่2 เดือนแล้วนะครับ ยังไม่ปลูกเลยนะครับ
ยังไม่ขึ้น
แม่ศิลาบ่นอยู่เลย
ไม่ศิลาจมว่าได้น้อยว่ามีแต่อี
นะครับที่สาเหตุที่เรามาถ่ายนะครับอันนี้ก๊อกน้ำธรรมดานะครับเนี่ยครับ ไม่เหมือน แต่ที่ไม่เหมือนนะครับที่บ้านสันดงดีนี่ครับ ก๊อกน้ำไม่ใช่ก๊อกน้ำธรรมดานะครับก๊อกน้ำหัวงูเลยฮะ ว่างูจริงๆนะครับเนี่ยครับมีฟันด้วยนะครับ เป็นตาด้วยนะครับนี่ฮะ นี่ฮะก็เป็น ศิลปะอีกอันหนึ่งนะครับบริเวณวัดสันดวงดีนะครับเมื่อกี้เดินเข้ามาก็มี ลักษณะรูปปั้นอะไรแปลกๆอยู่หลายหลายอย่างอยู่เดี๋ยวลองจะไปถ่ายให้ดูนะครับ
แบ่งเขตเขาเลือกได้เบอร์เดียว
นี่ก็เป็นบริเวณวัด
พรรคเขาก็เลือกได้พรรคเดียวนะครับ
สันดวงดีอีกอันหนึ่งนะครับนี่ก็เป็น
เวลาไปในคูหาเขาจะได้สองบัตร
รูปปั้น นะ
บัตรหนึ่งเลือกคนบัตรหนึ่งเลือกพรรค
นี่ก็เป็น น่าจะเป็นพระธุดงค์นะครับ
ขอกากบาทเต้ๆนะครับนะฮะ
นี่คงจะปั้นกันเองนะ
กากบาทนะเส้นสองเส้นตัดกันนะครับ
อันนี้ก็
นะไม่ใช่ว่าขีดถูกหรือว่าเขียนเลขศูนย์ไม่ใช่นะครับครับขอบคุณนะครับก็เราจะเริ่มประชาคมนะครับถ้าห้องชื่อไผ่ขอให้ยืนขึ้นถ้าพี่น้องชาวบ้านจะทักท้วงก็ทักท้วงเลยนะครับนอก
เป็นช้างนะครับ อันนี้
นะครับ
น่าจะเป็น
นายละลุงอไผ่ยืนขึ้น
อะไรกันไม่รู้นะครับ
นายละลุงอ
<laughs> อธิบายไม่ถูกแต่ว่าถือ
ถ้าบอกมาก็ถือว่ามานะครับนางคำคำแหลง
พานกับ
นางคำคำแหลง
แจกันดอกไม้นะครับ
ประจำชื่อตัวเก่าเลย
เดี๋ยวบริเวณรอบ
ว่าตัวเป็นตำรวจเป็นอะไรอย่างนั้น
ๆเดี๋ยวไปดูต่อ
มันมองตายแท้ นาง
นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งครับเนี่ย
นายพิชิตชัยชัยมงคล
อันนี้เป็นรูปผู้หญิงนะครับบีบมวยผม
ชัยมงคลเนาะ
น่าจะเป็นก๊อกน้ำนะครับเนี่ยทำเป็นก๊อกน้ำเป็นไอน้ำ อันนี้เป็น รูปผู้หญิงเหมือนกันนะครับไหว้นะครับ นี่ก็เป็นศิลปะของ ทางวัดนะฮะ น่าจะเป็นปั้นกันเองนะครับ เดินดู บริเวณอื่นนะครับ โอ้ย นี่ก็ เป็น ใต้ต้นอะไรเอ่ยต้นน่าจะเป็นต้นไทร นะฮะนี่ก็เป็น น่าจะเป็นรูป พระเจ้าพุทธเจ้านะครับ หรือพระนะฮะ อันนี้ นี่มีรูป อะไรเอ่ยเสือนอนนะครับนี่ฮะ นี่หน้าเสือครับนี่ครับ <laughs> อันนี้ตัวเสือ อันนี้เป็นฤาษีนะฮะ ก็เป็นถือว่าเป็นความเชื่อเป็นอะไรต่างๆอันนี้อะไรเอ่ย พระบิณฑบาตนะครับ นี่นะครับ เป็นศิลปะรอบๆวัดนะครับ นี่มีอะไร ให้ดูเยอะเลยฮะนี่ฮะ นี่ก็เป็น ฤาษีอีกนะครับรูปฤาษีนะครับ อยู่ใต้ต้นขนุนฮะขนุนนี่ครับ มีศิลปะแปลกๆนะครับ นี่ก็ อีกที่หนึ่งนะครับศิลปะ นะครับ นี่ที่เราเดินผ่านนะครับ เป็นเหมือนรูปยักษ์นะครับ ถือกระบอง อันนี้เขียนอะไรเอ่ย เป็นอะไรไม่รู้นะครับอ่านไม่ออกครับ นี่ก็ ก็เป็นรูปปั้นอีกนะครับ บริเวณทางเข้า ในบริเวณวัดนะครับ <laughs> สำรวจต่อ นี่ก็บริเวณต้นไทรนะครับ มีรูปปั้นอีกแล้วนะครับ น่าจะปั้นกันเองนะฮะเนี่ยฮะ นี่เป็นฤาษี มีหนวด ไม่ใช่ผ้าจริงนะครับ อันนี้เป็นพระ พุทธรูปนะครับ มีคนเป่าขลุ่ยด้วยนะครับนี่ครับ อ๋อนี่ก็ ผีซอนะ อันนี้ก็ พยายามเป็นทำเป็นพระสงฆ์นะครับพระสงฆ์ ใต้ต้นไทรนะครับ ครับ อันนี้ทำกับข้าวนะครับ อันนี้เป็นต้มไก่นะครับไก่บ้านนะครับนี่ครับ
มาว่าอู้อ่ะอยู่จะไปอยู่หน้าเวทีนู้น อยู่มาว่าพี่เจ๋
กำลังทำครัวนะครับ
เขาจ่าย แม่นี่มันยังเมา
เจาะหลังครัวนะครับนี่ฮะ อันนี้เป็นเครื่องปรุง เป็นยังมาถ่ายนี่ไปได้ นี่กำลังต้มน้ำนะครับ อ๋อนี่ของโปรดผมครับแกงหน่อไม้แกงหน่อไม้ <laughs> เหลือต้มไก่นะครับ อันนี้พริก หอมกระเทียม พริก โอ้มีพริกลาบด้วยมีพริกลาบด้วย <laughs> อันนี้เป็นบริเวณหน้าวัดสันนงดีนะครับหมู่หนึ่งตำบลแสนไหนะ นี่ก็มีอำเภอเคลื่อนที่ข้างในนะครับ ด้านหน้านะครับด้านหน้าก็มีรูปปั้นอีกแล้วนะครับ เป็นรูปพระสงฆ์บิณฑบาตนะครับ นี่บาตรจริงนะครับ มีใส่แว่นตาด้วยนะครับมีใส่แว่นตาด้วยนะ อันนี้เป็น พระสังฆจายนะครับนะครับก็ มาดูศิลปะ ของวัดสันดวงดีนะครับนี่ครับ มีให้ดู ตรงข้างๆนี่ก็เป็นศูนย์เด็กนะครับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับ
สาโมคำ
นะครับนี่ก็ ที่นายอำเภอเองนะครับ
นางสาวฟ้าใส
ก็คือไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเพราะว่าเห็นกับตา
โพคำ ชื่ออย่าง
อันนี้บริการของโรงพยาบาลแน่นแล้วครับตอนนี้ครับ
ฟ้าใสเนาะ
ก็มี
นางสาวยินจัน
องค์เดียวเนี่ย
โพคำ
12เป็น
นายตะลุงอ่อง
นี่ก็ยังประชาคม
โอ้มันตะโอละตะเลย
ต่ออยู่ครับ
และสามคูก็จะ
ตอนนี้นายอำเภอของเรานะครับ ท่านนิเวศบุญสวัสดิ์นะครับก็ได้คุยกับ พี่น้องบ้านสันดวงดีนะครับอันนี้ก็เป็น
แล้วมันมาครบหมด
กล้าไม้ของ เกษตรนะครับ เป็น ฝรั่งนะครับพันธุ์สาลี่นะฮะพันธุ์สาลี่นะฮะเดี๋ยวก็เราท่านนายอำเภอก็จะเป็นคน มอบให้ทางพี่น้องของเรานะครับ
ไอ้คุณช่วยเตะมันไปทีนี้
อ๋อ
รถทับมัน
อันนี้
ผมขยะยังมันไปเยอะแล้วอ่ะ
ท่านสารวัตรของเรานะครับ เอาเป็นนี่ก็ได้แหละ
เอาแล้วประชาคมเขาว่าไหน เอา
จริงอ่ะตัวเนี่ย
นี่ก็ลงชื่อเอาเมล็ดพันธุ์นะครับเมล็ดพันธุ์ผักสวนครัวนะครับของพัฒนาชุมชนนะครับเนี่ย
ต่อไป
ด้านโน้นก็เป็น
ถึงหมดสิทธิ์อย่างไรนะครับถ้าลูกหลาน
การมอบ
งานนะไปเยี่ยการนะพุทธนะ
ฝรั่งนะครับ โอ้เยอะครับเยอะครับ เอาคนละต้นครับคนละต้นครับ เอาคนสองอันนะ ถ่ายรูปหน่อยเร็ว ครับนี่ของพี่หมูนะเกษตรของเรานะครับเกษตรใจดีของเราครับ